ทักบ่
อืม
โอ้ย คนถามตื้อๆขึ้นบ้านแจ้งเขาเจ้าก็ถามตื้อๆอยู่
คนถามคือคือ
ว่า
ไปวันแจ้ง
ไปใส่เขาก็ถาม
ก็บอกเขาเจ้าอยู่เขียนให้เจ้าอยู่
ไปวันแจ้งมื้อเช้านี่เราก็ถาม
ไปใส่พ่อปันดาราเดี๋ยวพ่อไปใส่คนก็ถามแล้วนั่นบ่
อืม
เขาเจ้าถามเบิด
บอกถูกไม่ถูกโอ้ยหลายงวด
แต่ว่าน้อง
บอกถึงจักงวดแล้วพ่อ
โอ้ย
หลายอยู่เด้
น้องบอกมาจากงวด
ฮะ
หลายงวดอยู่
โอ
มีแต่ตรงสามตัว
้
แต่อยู่บ้านก็เป็นเช้าแล้วอยู่บ้านหนองโดนนั่นบอก
ทั้ง
โอ้
มาอยู่นี่ก็จักเท่าใดงวดแล้ว
อืม
โอ้
เว้าดัง
โอ้นับบ่ถ้วนนับบ่
ๆ แม่เว้าดัง ๆ
แต่ว่ายามมันถ้าเจ้าขายเด้ขายหยังมันก็เรียนไปบอกเด้
ถ้วน
ครับ
มันมันบ่สุอันนั้น
แล้ววางช่วงมันออกอัน
มันก็
833เพิ่นแล่นไปหันเพิ่นก็ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ค่ะ
อื
เพิ่นแล่นไป
อ่ะ
ม
บอก
สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีทุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ
สองท่าน
คุณตากับคุณยายน้อง
ครับ
ภูผา
ภูผา
น้องภูผา
เนาะ นะครับ
คุณตาคุณยายน้องภูผา
อืม
อืม
เด็กมีเซนส์เนาะ
เด็กมีเซนส์
พอดี
ครับ
FC ให้มาตามกันอย่างหลายนะครับ
เออ
สามตัวกับเขา
สามตัวกับเขาแล้ว
เออ
ผีแม่ใหญ่มาบอกสามตัว
จ้ะ
มันเรียน
เขาสามตัวเลย
มันเรียนเลิกดิมันก็เว้า
ค่ะ
มันสิเล่นของมันเด้มันสิเว้าภาษามันเด้
ภาษาเขมรมันก็เรียนของมันเนี่ยมันของมันมันสิเด่นอยู่เนาะเฮียนมันก็เรียนมันก็จม
ทองมันก็สิท่องภาษาเขมรของเพิ่น
อยู่หั่น
ค่ะ
ก็นอนฟัง
มันก็สิสวด
น้องภูผานี่เกิดอยู่
จอบเบิ่งมันเว้า
เกิดอยู่ลำดวนเลยบ่
เกิด จ้ะเกิดอยู่สุรินทร์พู้นล่ะ
เกิดอยู่บุญแหละ
โอ้เกิดอยู่สุรินทร์
อยู่อยู่สุรินทร์
แม่นจ้ะ
อืม
เกิดแบบห่างกันจังไดบ่นี่ผมก็เลยไปเอามาเลี้ยงมา
ก็เลยเลย ไปเอามา อืม
อืม
น้องภูผาจักปีแล้วพ่อ
มันฮอดได้ห้าปีแล้ว
ห้า
ห้าปี
ห้าปี
แต่ว่าน้องเว้าเปลี่ยนเว้าคือจั่งผู้ใหญ่นี่
เว้า เว้าเก่ง
อืม
ซอก็ซอบ่ได้
เว้าเก่งเว้าเก่งนะพ่อเนาะ
ครับ
ฮะ
เพิ่นเว้าเขมรก็ได้
เว้าเขมรก็เป็นมันก็ไม่ก็บ่ได้ตามมันล่ะจักมัน
มันทองเขมรจักมันรถจำมาแต่ไสบ่
ยามเพิ่นสิไหว้พระ
อ้าวเพิ่นเกิดอยู่พุ่นเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เ
เพิ่นก็เว้าเขมร
เพิ่นก็สิเว้า
ดี๋ยวนี้ก็ชวนผู้นี้ไปพุ่นไปเฮาไปสุรินทร์ไปรบมันตายโลดเฮาเพิ่นว่า
โอ
สิ้ไปรบซอยซอยทหารบ่พ่อ
โอ้ ช่วยทหาร
ซอยทหารเนาะแม่เนาะมันว่า
เออ
โอ้ย ไปหาเฮ็ดว่ะ
งวดเมื่อหันน้องภูผาเพิ่นให้ตัวใดครับเพิ่นบอกตัวใดครับว่าบอกแลนบอกถึงเพื่อนบ้านนะครับ
365
สามหกหา
โอ้สามตัว
สามหกห้า
อ่า
กับสองตัวพ่อบอกตัวใดพ่อ
ก็สองตัวหาหกหกหา
อืม
ก็บอกให้หนังนี่ฮะเจ้าก็
บอกให้เพิ่นก็บ่ซื้อคนนั้นตัว
ครับ
ฮะเจ้าก็ว่าตัวเก่า
เก่า
เพิ่นแล่นไปเล่นเพิ่นก็บอกกัน
บ่
แม่น
คน
เออบอกคน
ผู้ใดอั่นซื้อเจ้าก็ว่าตัวเก่าผู้ใดซื้อเจ้าก็ได้
ถ้าเจ้าไป ซื้ออยู่หันก็บอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าว่าโอ้ยตัวเก่าอย่าไปอันนั้นเขาว่าอย่ามาลำดีลำได้บอกผู้ผามึงว่า
ว่าตัวเก่า
หายมันอยู่จั่งซั่น
ตัวเก่าซั่น
โอเค โอเค อยู่จั่งซั่น
อ่า
ก็ออกมาไว้จังว่าเงียบเบิด
เวลาบอกเลขน้องสิว่าจะไดก็พ่อบอกแล้วแล้วก็เฮ็ดจะไดก็
เออ
มันจั่งซี้โอเค
โอเคยกขึ้น
นี่โอเค
โอเค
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 มื้อนี้มื้อนี้น้องบ่อยู่เนาะ
ถ้าเพิ่นสิบอกเลขเพิ่นสิบอกว่า
แม่น
น้องไปโรงเรียน
เดี๋ยวนี้แน่นอนของมันอยู่
เจอ
น้องน้องไปโรงเรียน
อย่างนี้ฟังหางเสียงมันแท็กซี่ก็นั่นมาแต่เนาะมันก็จมอยู่
เพิ่นท่าเราเดะเดี๋ยวนี้
มันเด่นเฮียนน้อย
โอ้เพิ่นก็ท่าอยู่
น้องอะ
เลิกหกทุ่มพุ่นนอนจอบเบิ่งมันไอ้ที่นั่นมาแท้สิซื้อเลขนั่นน่ะ
บ่
อืม
โอ้อยากบอกเลข อยากซื้อเลขเนาะ
อยากบอกเลข
เออ
เพิ่นอยากบอกแล้วเนาะ
ค่ะ
สาม
อืม
สี่หนึ่งสาม
หึ
มันบอก
เพิ่นบอกเราบอก
บอกแล้ว
บอก
งวดนี้บ่พ่อ
อืมงวด
แม่น
เอองวด
งวดวันที่สิบหก
สามสี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
กับ
กับ
บอก
อัน
อัน
แล้วสี่หนึ่ง
สอง
สองหก
สาม
หกเจ็ด
เจ็ดเพิ่นบอกสอง
สี่หนึ่งสามสองหกเจ็ด
เรียกหกตัวแล้วตัวนี้
นั่นน่ะล่ะ
เป็นหกโตเลยตัวนี้
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสามกับสองหกเจ็ด
อืม
อืม
บอกรางวัลที่หนึ่งบนตัวนี้
มันบอกให้เขียนเลยเด้
หืม
แม่เขียนไว้แน่แม่มันว่า
เขียนไว้ไหม
เขียนไว้เด้อแม่เด้อมันว่า
สี่หนึ่งสามกับสองหกเจ็ด
แม่บ่เขียนดอกแม่จำเอา มันสิลืม
ผู้ใดมาบอกเพิ่นครับ
เขียน
เออก็ยายนะ
บุญธรรมเขียน
เขียนเลย
ครับเขียนเลย
เขียนเลย พิมพ์ ลงพิมพ์เตรียมพิมพ์
ลงพิมพ์รีบรีบพิมพ์เลย FC ก็จะได้เห็น
กับตัวเก่ามันก็ย้ำอยู่ตัวตัวมันบอกกัน มันเพิ่มขึ้นเลขเก้านะตัวเก่า
ตัวใดพ่อ อ๋อสามหกเก้านั่นบ่
เออสามหกเก้า
อันเพิ่นว่าหยัง
ตัวเก่าแม่นบ่อันนี้ แต่ว่าพ่อว่าให้กันไว้นำแม่นบ่ค่ะ
เออ กันกันไว้นำ
อืม
เพราะว่าเลขมันมักมาจั่งซี้บ่
เออ มันเคยอันขึ้นไปแต้มหนึ่งนี่นะมันก็มันก็
อืม
มันก็เลยอั่นบางหันมันก็บอกอยู่สามหกเก้า
ค่ะ
เอาขึ้นใส่แต้มหนึ่งเลยเพิ่นว่าเอาเก้าใส่เพิ่นว่า
อืม
มันก็เว้าเป็นแต่เด้
ค่ะ
เว้าปานผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ยยอมมันอยู่
ขึ้นเอาขึ้นแต้มหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้ได้บ่
เอาขึ้นใส่เลยเอาเลขเก้าใส่เพราะว่า
ปานคนเล่นเป็นเลยเนาะ
โอ้แต่ว่ามันเอาหนังหนังสือมันมันสิเบิ่งในโทรศัพท์นี่มันสิเบิ่งหมดเลย
มันรู้จักหมด
รู้หมด
มันรู้จักเบิด
อืม เด็กน้อยฉลาดเนาะ
เล่น เออ
ค่ะ
มันเล่นเกมเล่นหยังได้เบิดพ่อมันก็โทรมาอยู่ว่าบ่ให้เล่นเกมมันลง LINE ลงเฟซอันนั้น
บอกพ่อบ่ล่ะว่าเลขตัวใด บอกพ่อเพิ่นบ่
บอกว่าเชื่อบอกไปพ่อเขาก็ซื้อเขาก็ถูกอยู่ถูกดูนำลูกเขาดู
บอกอยู่ ซื้อ
อื
อยู่
ม
อันมาบอกแล้วเขาก็
เขาก็ บ่ใครมักเดะเขาก็คาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะเฮ็ดงานบริษัทรถนะมันก็เลยบ่จักอัน
โทรลางเทื่อก็โทรบอกเขาเฮ็ดงานหก
ส่ว
นั้นโทรมาหาลูกบ่ให้เว้าหันว่าบ่ให้เล่นโทรศัพท์
ส่วนมาก ส่วนมากนี่สิบอกกับคนไทบ้านกับบอกเอ่อครูแม่นบ่
เออ บอกครูบอกอยู่
บอกคุณครูกับคนในหมู่บ้าน
อยู่บ้าน แต่มาก็มีแต่ไปบอกยายยายก็ถือคุงวดเทอละ20บาท
ค่ะ
ครับผม
ยาย ยายมาหาหน้าบ้านนี่บ่ครับ
เออยืน
อืม
ยืน
อยู่นี่
อืมเพิ่นซื้อยายหยังก็พ่อ
แม่ใหญ่บัว
ไม่บัวยายบัว
เออ
เพิ่นตายเพิ่นเสียชีวิตไปจักปีแล้ว
โอ้ยปีกายนี่บ่บัดนี้ก็มาหลานหลานตายรถชน
บ่ได้
ร้านแม่ยายบัวบ่
เออ ก็บักกันบักอิหยังก็ล่ะ
โอ้
ไอ้นิว
ก็เออ ก็มาหาบักนิวก็มาหาคือกัน
อ๋อเพิ่นว่าไอ้นิว ไอ้นิว ที่เพิ่นเว้าให้ฟังหั้นนะ
เออไอ้นิวไอ้นิว เออ
คือน้องภูผานี่จะเป็นคนมีเซนส์เนาะพ่อเนาะ เพราะว่าไอ้แม่ใหญ่บัวก็มาบอกสามโตแม่นบ่ค่ะ
เออแม่ใหญ่บัวก็มาบอกเราก็แต่ง
ไอ้นิวก็ มาบอกแม่นบ่ไอ้นิวที่ผู้อั่น
มาบอก
อ่ะครับผมพ่ออ่ะย้ำ
ตายไป
ครับ
ตัวเลขของน้องผู้ผานะครับ จะได้เขียนแล้ว
ครับครับ
อ่ะ ย้ำ
อ่า
เอา
ตัวเลข
ตัวตัวไหนนะ
ตัวไหน
ของ
ครับผม
น้องภูผา
ตัวเพิ่นจะบอกว่าหั่นแหม
ตัวเลขตัวไหนนะ
สองบอกสี่
สี่หนึ่งสาม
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 ย้ำตัวเลข
มีสามชุดเด้
น้องภูผา
อืมมีสามสิบบ่ครับแสดงว่ามีคนมาบอกหลายคน
อืม
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่ง
สองสองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
สี่หนึ่งสามสองหกเจ็ด
มันมันบอกให้เขียนตัวนี้นะ
เพิ่นเพิ่นบ
เขียนไว้ได้เขียนไว้เออพ่อเอ้ยมันว่า
อกนี่
สองหกเจ็ดบ่ครับ
เออเท่านั้นนะครับตัวนั้นเนี่ย
ตัวเก่า
ตัวเก่า
เอาเอาตัวน้อย
ตัวเก่าสามหกเก้า
สามหกเก้านี่คือพ่อให้กันไว้แมันบ่
กัน
อืม
แล้วมันยันอยู่มัน
ย่านย่านมันลอยมาซั่นบ่
เออ
เนี่ยมันด่าออก
ก็มีเท่านั้นนะ
ค่ะ
มันบ่ได้บอกหลายเด้
ตั้งเที่ยงบอกสองสามตัว
สองตัวเพิ่นบอกอยู่
แล้วเท่านี้แหละบอกเท่านี้แหละมันก็บอก
แสดงว่าไปตัดเอานะครับเนาะ
ตัดเอา
เพิ่นให้วงกลมตัวนั้นนะครับเพิ่นให้เน้นตัวนั้นนะ
เพิ่นให้เน้นตัวใดพอ
เพิ่นชุดบอกว่าให้เขียนตัวนี้บ่ครับ
นี่ทั้งอันนี่ละทั้งทึ่งนี่เออ
สี่หนึ่งสามนี่
เออกับตัวนี้ละนี่ให้นิดเลย
อ่ะ วงกลมตัวนั้น
เอาน้องนักเลยซุ่ม
น้ำหนักก็บอกครับพ่อ
ตัวใดเอาหนักๆพ่อ
นั่นนะ
สองหกเก้าเอาสองหกเจ็ดมา
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ดกับสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสามนี่
อืม
เพิ่นบอกแต่เมื่อพ่อ
เพิ่นบอก
เฮ้ยเมื่อคืนมันก็บอกอยู่ดิ
เพิ่นบอกเมื่อวาน
เพิ่นสิบอกแต่ตัวเดียวๆเลยบ่พ่อ
เออมันก็ย้ำอยู่จังซั่นมันก็บอกอยู่
อืม
มันก็เขียนหนังสือบ่เปลี่ยนมันมีแต่บอกพ่อเขียนเลยเพิ่นว่ามันก็เขียนหนังสือบ่เปลี่ยนนิดหน่อย
เล็กน้อยห้าขวบเนาะ
ก็เป็น
ให้มีแต่คุ้มให้แม่เขียนเขียนได้แน่แม่เขียนได้แน่
อันนี้เพิ่นไปเพิ่นไปโรงเรียนอยู่
แม่นบ่
เออ
แม่น
โซ่ FC เพิ่นนะ
ตามนี้นะ
FC
FC
ชี้อ่ะ
อ้าว
FC โชว์
FC ที่รอคอย
มาแล้วมาแล้วนะคะ หลายคนที่รอคอยนะคะ FC
สี่หนึ่ง
ได้มาแล้วจ้า
สาม สองหกเจ็ดส่วนตัวที่สามก็คือ เพิ่นว่าให้เอาตัวเก่าไว้น้ำแน่เนาะ
อืม
สามหกเก้า
มันก็เมาอยู่
แต่เพิ่นย้ำๆเน้นๆก็คือสี่หนึ่งสาม
เออ
กับสองหกเจ็ดครับ
ครับครับครับ
ให้คุณตาคุณยาย
รอคอยทั้งประเทศได้ได้
พ่อจดไปเลยจังสิว่าเพิ่นบอก
รอคอยทั้งประเทศเลย
น้องภูผานี่ส่วนมากเพิ่น
ภูผานี่ร่างแห้ง
เพิ่นบอกนี่มันจะถือแต่สามตัวมันบ่ครับ
สามตัวล้วนๆเลย
สามตัวล้วนๆเลย
ออกไปสามตัวเลย
ออกสาม
ออกสามตัวเลย
แล้วมันออกว่ากันยังบอกเป็ดแปด
บ่โตดกะตรง
โอ้ย
แปดหกสามก็ตรงตรงๆเลยเด้
อืม
เป็นไดมาบ่พ่อ
ตัวไหนมากเจ็ดสองหาแต่ว่ามันเป็นแปดเด้อันนี้เป็นแปดสองหาว่ามันเลยมันเลย
เสียง
เขานะ
เอาแล้วเนาะพอทำ
เอาละโต
ที่สอบบอก
ตัวล่างนี่มันเป๊ะ
ตัวไหน
ไม่ได้ครับหาศูนย์
ส่วนมากเพิ่นบอกคุณตากับคุณยาย
เออมันบอกผู้ใดอันผู้ใดสอบมันมันให้
นี่แหละ
อืม
ยังมาสอบ
อืม
ครับ
คันคันมันบอกจังซี่พอไปเขียนไว้มันก็โอเคบ่พอก็เอามือมาจุกัน
อ๋อ
โอเค โอเค จุกันได้ที
อ่ะพอแล้วครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับขอบคุณครับพอแล้วครับตัวนี้
เอาตัวเลขลงเลยพ่อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อ
อ่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ